เข้ารอบเหรออ๋อมีรางวัลเลย
มีรางวัลเลยมีรางวัลเลยนะครับเอาประกาศรางวัลเลยแล้วกันนะครับรางวัลที่5นะครับ ได้แก่ควายหมายเลข2ครับ
ปุ๊กปุ้ยจากยโสธรค่ะวิทูลฟาร์ม
รางวัลที่4ได้แก่ควายหมายเลข1ครับ
ไข่ตุ๋นค่ะจากวิทูลฟาร์มยโสธร
นี่1 2 3นี่มีเงินรางวัลแล้วมีเงินรางวัลแล้วนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับซึ่งมีเงิน
อันนี้คือรางวัลจริงๆ
รางวัล 2,000 บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ได้ควายหมายเลข
หมายเลข
3ครับ
AI ค่ะจาก2X Farm จังหวัดยโสธร ตอนนี้เหลือหมายเลข4กับหมายเลข5นะคะหมายเลข4หมูหวานขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะยกมือค่ะยกมือ และหมายเลข5น้องหมูหยองขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
และรางวัลชนะเลิศนะครับควายแฟนซีเพศเมียนะครับซึ่งมีเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
อะไรครับ
4หรือ5หมายเลข
หมายเลข5ครับ
น้องหมูหยองจากยิ่งยงฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และแน่นอนว่าหมูหวานนะคะ
4,000 บาท
ก็ได้รับรางวัลรองชนะ
4,000
4,000 ที่ 2
3,000 2,000
3,000 ที่ 3 2,000 ที่ 4 ที่ 5